สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหา inspiration ในการออกแบบกันนะคะ เราจะออกแบบลินินนะคะ โอเค สมมติเราอยากออกแบบชุดแบบนี้ เราหา inspiration นะคะ แล้วเรามาดัดแปลง สมมติเราชอบเทคนิคนี้บ้าง เทคนิคนี้บ้าง เทคนิคนี้บ้าง แต่เราต้องเอามาดัดแปลงนะคะ ให้เข้ากับรูปแบบที่เราจะอยากได้ แล้วก็ก่อนออกแบบเราก็ต้องหาเกี่ยวกับผ้าที่เราจะใช้คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ลินินถูกไหมคะ เราก็หา inspiration ขึ้นมาว่าผ้าที่เราใช้เนี่ยมันจะมีสีอะไรบ้าง ลูกเล่นหรืออะไรเงี้ยค่ะ หามาเป็นไกด์ในการออกแบบก่อน เมื่อเราโอเคแล้วเราก็เริ่มสตาร์ทออกแบบ มัก เอ่อ ผู้สอนมักจะพูดบ่อยๆนะคะว่าหา inspiration เช่นเนี่ย ไกด์รูปที่เราชอบประมาณนี้ แต่เวลาเราวาดขึ้นมาจริง มันจะต้องแตกต่างจากชุดที่เป็น inspiration เรานะคะ การ copy เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แต่หาไอเดียเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เราต้องไม่เหมือน master ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันไม่งั้นเราจะเป็นคนที่คิดอะไรไม่ออกเราก็จะตัน แล้วก็หาก๊อปตลอดเวลา ข้อเสียคือการก๊อปคือ ดีไซน์คุณจะเป็นดีไซน์ที่ล้าหลังย้อนหลังไปหนึ่งปี สองปี ห้าปี สิบปีนะคะ บางทีโลกมันกลมเขาก็เห็นกันนะ แบบเนี้ยมันมีขายมานานแล้ว เราเปลี่ยนได้นะคะ หรือเปลี่ยนดัดแต่ดัดแปลงขึ้นมาก็ได้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มการออกแบบกันเลยนะคะ อันนี้ออกแบบเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ จากเขาแขนกุดเรากลายเป็นแขนล้ำ แต่ย้ำเรายังคล้ายเขาอยู่ ถูกไหมคะ แต่ดีเทลตรงนี้เราจะเปลี่ยนไป ส่วนช่วงนี้เราจะเหมือนเขา เพราะเราเขาใช้ระบบเอวคันไซอะนะคะ เพื่อจะให้ดึงยางแล้วเสื้อผ้าดูมีราคา ส่วนตรงนี้เราจะเปลี่ยน เรากลายเป็นกระเป๋าเจาะไป โอเค เราจะดึงส่วนนี้ออกไปนะคะ ตัดออกไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะวาดยังไงให้เป็นรูปแบบเป็นแบบนี้นะคะ นี่คืองานที่วาดตั้งแต่ต้น แต่ เราจะมาวาดขึ้นมาใหม่นะคะ ว่าเทคนิคการวาดวาดยังไงในการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นด้วย Adobe Illustrator การวาดแบบ Flat Design นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรก เราบล็อกหุ่นก่อนค่ะ Object เลือกคำสั่งล็อกก่อนนะคะ โอเค โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะวาดรูป เราต้องศึกษา detail ก่อนนะคะ ว่าในรูปแบบตรงนี้เขามีอะไรบ้างที่ทำขึ้นมา ก่อนที่เราจะวาดรูป อันนั้นตัดรูปจาก Inspiration ออกไปเลยนะคะ เพราะตอนนี้วาดออกมาแล้ว แต่วันนี้เราจะสอนออกแบบเสื้อผ้าลินินนะคะ มาดูคร่าวๆค่ะ ไปที่สวอต สมมติว่าเรามีผ้าที่เราอยากต้องการ โครงสร้างนี้นะคะ เราอยากได้จากสีขาว เราอยากเปลี่ยนเป็นสี อันไหนดีเลื่อนออกไป ก็สมมุติเรามีผ้าหลายโครงสร้าง เราเลื่อนออกมาข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อไม่ให้รบกวน Inspiration ของเรานะคะ ดึงออกมาดูซิว่าเราจะฟิลสีได้กี่สีหลังจากเรามีไอเดียแล้วเราวาดรูปเรียบร้อยแล้ว ผู้เรียนจะได้เห็นไอเดียที่หลากหลายมากขึ้นนั่นนะคะรูปแบบเดิมมันเป็น Inspiration แต่เรามาดัดแปลงชุดนะคะ เรามาดูกันค่ะเรามาทำความเข้าใจกันนะคะ ว่าเรามีผ้าแล้ว ผ้าตัวเนี้ย เราจะสมมุติว่าเราเป็นคอนเซปต์ลินินนะคะ แล้วเราอยากจะแบบ ผ้าที่เรามีเราจะทำอะไรได้บ้าง หลังจากเราวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะ เรามีผ้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามีสีขาวแล้ว หนึ่งชุดนะคะ ลินินสีขาว เรามาดูซิ ถ้าเรามีโครงสร้างเนี่ย เราจะทำยังไง อ่า มาซูมใกล้ๆค่ะ เรามีผ้าหลายเนื้อ เราก็มา fill สีในสิ่งที่เราอยากได้ สมมติลินิน สีน้ำตาลนะคะ ซูมค่ะ เรามา fill สีหลังจากเราวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ สร้างไอเดียเพิ่ม ส่วนนี้เป็นจัมเอลนะคะ อ่ะ หยิบ โอเค เราอยากได้เวสีนี้ เราก็มาจิ้มสี fill เพิ่มนะคะ ข้อดีของการวาดกราฟิกมัน ข้อดีของการวาด Adobe Illustrator ในการออกแบบมันช่วยงานได้เยอะนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถนำเสนองานในรูปแบบต่างๆ กรณีที่เราทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองนะคะ เราก็สามารถสมมติว่าการออกแบบเนี่ย เราหาเอาผ้านำมาก่อนก็ได้นะคะ หรือออกแบบแล้วค่อยไปหาผ้าก่อนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ บางทีอยากจะทำอะไรต่างๆแต่มี inspiration หรือออกแบบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาผ้าจริง หรือมีผ้าเก็บไว้แล้วค่อยมาออกแบบก็ได้ค่ะ ได้หมด เห็นไหมคะ มันเรียบไป เอ๊ะ ฉันมีตัดต่อตรงนี้ ฉันจะเพิ่ม อันนี้ได้ไหม เพิ่มการเล่นสีหรือ layer ของผ้าอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ได้หมดนะคะ เรามาดัดแปลงจากชุด master ตรงนี้นะคะ จากครั้งแรกเราหา inspiration มาก่อน ชุดที่อยู่ในหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่คิดว่ารูปที่เราชอบนะคะ เสร็จเราก็จะมาดัดแปลงเหมือนที่ได้กล่าวมาแต่ข้างต้นนะคะ แล้วเราก็เริ่มออกแบบ พอออกแบบเสร็จเราก็เริ่มมาดูว่าผ้าที่เรามีเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนดีไซน์หรือสร้างความหลากหลายในคอลเลกชันได้ไหม สมมติเสื้อหนึ่งเราอาจจะมีสักสาม way ก็ได้ค่ะ ใช้ผ้าพื้น ผ้าลาย ผ้าตัดต่อหรือ master มันก็มีสไตล์ที่แตกยอดไปได้อีกนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว สีนี้เราจะตัดกับสีอะไรดี สมมติคุณโอมเรานะคะ คลิกค่ะ สักครู่นะคะ จะ fill ให้ดู มาเป็นดีไซเนอร์ให้กับตัวเองดูนะคะ ว่าเป็นยังไง สักครู่นะคะ โอเคค่ะ โอเค คลิกค่ะ เวลาเราจะสร้างคอลเลกชันหนึ่งคอลเลกชันเนี่ย เราเรียนรู้การออกแบบ คิดไปในตัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก เราจะเห็นภาพว่า คอนเซปต์นี้เราจะไปยังไง วางขายยังไง บางทีเรามีแบบเดียวแต่เราแปลกลายสีผ้าได้แยะก็แบบเดียวก็ได้ค่ะในคอลเลคชัน แต่ว่าเราจะมี สาม สี่ ห้า way คือเป็นสิทธิ์ของเราไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะคะ คิดที่จะออกแบบ เราไม่จำเป็นต้องแบบเยอะๆไปหมดนะคะ คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ลินินนะคะ โอเค มาต่อค่ะ สมมติเรามีไกด์แล้วเรียบร้อยแล้ว สี inspiration เราที่เราอยากทำ นี่ชุดแรกเสร็จ แต่เอ๊ะเรามีกุ๊ดแลบด้วยนะคะ ได้ดัดแปลงออกมา เราก็เพิ่มรายละเอียดไปค่ะ ตัดกับอันนี้โอเคไหม มีเสน่ห์ไหม กุ๊ดแลบนะคะ แทนนี้เราจะเป็นธรรมดา ส่วนช่วงไหล่เราอาจจะให้ทรงตัวก็อาจจะดามดามผ้าเคมีหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ให้มันดูเสน่ห์ ส่วนตรงนี้เขาจะเป็นผ้าลินินจะคุณสมบัติเนี่ยเขาจะยับ การทรงตัวเขาเขาจะแบบมีเสน่ห์ในในมุมของเขานะคะ แต่ส่วนตรงนี้เราอยากให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้น มีการทรงตัวที่ดีก็ใช้ผ้าเคมีซับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูกัน ระหว่างออกแบบเราต้องคิดทุกอย่างพร้อมกันไปหมดนะคะ หรือไม่เราปรึกษาทีมงานก็ได้นะคะ โอเค มา อยากกุแลบ จริงๆเราใช้ผ้า สิ่งที่เราอยากกุแลบ เช่นผ้าที่ดูมีเสน่ห์ เช่นผ้าซาตินก็ได้นะคะ มากุแลบกัน เสื้อเราก็จะมีเสน่ห์มากขึ้น นี่หนึ่งเวแล้วนะคะ อ่ะ เรามาเวต่อไปค่ะ อันนี้ลายดูสิ ถ้าเราอยากทำลายริ้วลินินลายริ้วเสื้อเราจะเป็นแบบไหน อ่ะ เราเริ่มดูค่ะโอเค ถัดไป ให้ดูก่อนนะคะ โอเคค่ะ เรามาเปลี่ยนกราฟิกก็ช่วยได้นะคะ เอ่อ โปรแกรม Illustrator ในการออกแบบก็จะช่วย เช่น เรามีสีที่เราอยากจะ fill แล้ว แต่เรามาปรับสเกลนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันผิดปกติ เครื่องมือมันจะ support เราได้นะคะ เห็นไหมคะ เราใช้ใช้ผ้ากี่โครงสร้างก็ได้ค่ะ แต่เราใช้ cutting เดียว ก็โอเคนะคะ เราวางแผนก่อน พอเราทำเสร็จเดี๋ยวมันจะไปขบวนการ production อะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยย่อยกันอีกที วันนี้มาแชร์ความรู้เรื่องการวางแผนการออกแบบก่อนนะคะ โอเค เราชอบประมาณนี้ หรือปรับอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เราจะได้อีก อีกหนึ่งรูปแบบนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ส่วนตรงเนี้ยเราอยากเปลี่ยนเป็นผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ผ้าพื้น นะคะ แบบเดียวเราสามารถสร้างความแตกต่างในการทำงานได้เยอะนะคะ เสื้อเราก็จะแบบมี feel อารมณ์ที่แตกต่างกันไปถึงจะเป็น cutting เดียวกันนะคะ สักครู่นะคะ โอเค เรามาดูการเปลี่ยนอารมณ์ mood ในรูปแบบเดียวกันนะคะ ขอปรับนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นะคะ มูดที่หนึ่ง มูดที่สอง มูดที่สาม เรามาดูกันค่ะ อันนี้แบบสีสันมันเยอะปรับค่ะ ขอ ขอเป็นแนวปกติได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ โอเค ปรับเบาหน่อยนะคะ เวลาเราออกออกแบบด้วยโปรแกรม Illustrator บางทีมันเราสามารถกลับไปปรับหรืออะไรได้นะคะ ขอแบบเส้นมันโอเวอร์นิดนึงนะคะ ปรับ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันกับการออกแบบและการทำใช้ Illustrator ในการออกแบบนะคะ เห็นไหมคะ มาต่อชุดต่อไปค่ะ บางคนชอบลินินลายริ้ว เอาใจ สายลายริ้วนะคะ หนึ่งแบบสร้างความหลากหลายให้กับตัวเองได้เยอะนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูความแตกต่างจากจินตนาการของเรานะคะ ตรงนี้เราอยากผ้าขาว อันนี้ใช้ระบบแบบใช้กี่สีคะ หนึ่ง สอง สาม เราใช้ถึงสามนะคะ นะคะ พอแขวนเสื้อปั๊บในหนึ่งคอลเลคชันเสื้อเราก็จะแตกต่างขึ้นมาทันทีนะคะ ไปอีกโมเดลหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ ดูว่าเวลาเราพอไหมนะคะ โอเคค่ะ เวลาเราออกแบบ เราต้องวางแผนนะคะ แค่แบบเดียวก็ออกแบบวางขายได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้อง สี่ห้า ชุดในหนึ่งคอลเลกชัน เราอาจจะใช้ผ้าเป็นหลักก็ได้นะคะ เปลี่ยนเรื่องราวนิดนึงงานเขาก็จะแบบ คุณก็สามารถออกแบบและวางขายได้แล้วนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสี่เวนะคะ หนึ่งเว สองเว สามเว มาเวที่สี่ค่ะ ลินินอีกลายหนึ่ง ซูมใกล้ๆค่ะ เราปรับนิดนึงนะคะ น่าจะประมาณนี้โอเคนะคะ อันนี้เราจะใช้ผ้าอีกสีหนึ่ง เป็นลินินผ้าผืนนะคะ โอเคค่ะ เรามาปรับนิดนึงนะคะ ข้อดีของโปรแกรม Illustrator ในการออกแบบดีไซน์มันช่วยได้เยอะค่ะ โอเคค่ะ บางทีเราเปลี่ยนดีไซน์แบบ เป็นลูกไม้หรืออะไรมาแจมหรือผ้ามี process อะไรมากขึ้นก็ได้นะคะ โทษนะคะ พอดีฟิลสิ ทิ้งนะคะ แก้ไขอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ คลิกนะคะ ซูม ให้มาดูการ inspiration ก่อนนะคะ เดี๋ยวการวาดเดี๋ยวเราค่อยตามมาทีหลังก็ได้นะคะ เรียนรู้ inspiration ในการออกแบบก่อน เราจะใช้ลูกเล่นให้สีเข้มขึ้นก็ได้นะคะ แต่ให้อยู่ในสีวรรณะเดียวกันก็ได้ค่ะ หรือให้ซอฟต์ลงก็ได้ ได้หมดค่ะ หรือเอาสีขาวตัด เป็นกุนแลบ ลักษณะที่เห็นคือกุนแลบนะคะ ลองดูว่า เปลี่ยนเป็นสีธรรมดาจะเป็นยังไง เราจะใช้แบบแค่นี้ก็ได้ค่ะ หรือสีเหมือนกับแขนก็ได้ค่ะ เราหาลินินสีที่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ในที่นี้ขอเป็นแบบนี้ก่อน โอเค เห็นไหมคะ ถ้าเราวางแผนในการทำงานหรือออกแบบ งานเราแค่หนึ่งแบบแต่มีความหลากหลายได้เยอะมากขึ้นนะคะ อี พี นี้จะคุยเกี่ยวกับด้านออกแบบก่อนนะคะ ว่าเวลาเราวางแผนออกแบบแล้วสิ่งที่เราได้เจอหรือเราวางแผนเนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไง เราโอเคไหม เราจะได้มีการตัดสินใจในการเช่น สั่งผ้ามาในการผลิต หรือการขึ้นตัวอย่าง หรือการวางแผนในการคำนวณต้นทุนหรืออะไรทุกอย่าง มันเกิดจากการที่ต้องทำสิ่งนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ มันเป็นสิ่งที่ช่วยคุณประหยัดคอสในการทำงานได้นะคะ ฉะนั้นการออกแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ไม่ ไม่ใช่คุณไปเดินซื้อผ้าเยอะแยะไปหมด แต่คุณไม่สามารถออกแบบได้ นั่นก็คือปัญหาที่อันตรายเหมือนกัน บางคนชินกับการซื้อผ้าแล้วค่อยนู่น แต่จริงๆเราไปหา inspiration ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ผ้าพื้นผ้าสี พอออกแบบเสร็จเราคิดเราก็ fill สี เอ้ย fill collection ฉันจะประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาผ้า หรือใกล้เคียง แต่เรามีทิศทางในการทำงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเอาผ้าตัวนั้นค่ะ เข้าในคอมพิวเตอร์แล้วมา fill ปรับแต่ง แต่อย่างน้อยเราต้องมีไกด์ในการที่เริ่มต้นการทำงาน เพราะเราออกแบบหรือโอเค เราเอาตัดชิ้นผ้ามาแปะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เวลาเราไปคุยกับ pattern เราก็จะได้บอกรายละเอียดที่ชัดเจนได้ ว่าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร พอ pattern ทำงานเสร็จก็สามารถตีราคาต้นทุนว่าเสื้อต่อตัวเนี่ย ซี เอ็ม ที consumption อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ พอได้แล้วก็ช่างเย็บตัวอย่างเขาก็ต้องมีไกด์ในการว่าตัดเป็นชิ้นส่วนแล้วประกอบตัวเสื้อหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องดูแลค่ะ พอเสร็จเราโอเคปั๊บเราก็วางแผน production เลยว่าเราจะวางขายผลิตช่วงไหนช่วงไหน แต่จริงๆมันต้องคิดตั้งแต่ตอนออกแบบแล้วนะคะ เดี๋ยวคอหน้า เอ่อ โทษทีค่ะ เดี๋ยว step ต่อไปจะมาสอนการวาดนะคะ ว่าวาดรูปอย่างเงี้ย เราจะวาดยังไงนะคะ คือจะมาแชร์เพจนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับการวาดรูปการวางคอนเซปต์ในการทำงานหรืออะไรเงี้ย ถ้าใครสนใจหรืออะไรติดต่อเรียนได้นะคะ เกี่ยวกับ การออกแบบ แต่จะบวกเพิ่มเกี่ยวกับวางแผนการผลิตหรืออะไรไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อว่าคนทำแบรนด์จะได้เตรียมตัวได้ถูกว่า ฉันจะต้องเจออะไรบ้างถ้าฉันทำแบรนด์เสื้อผ้า เรื่องไหนอันดับหนึ่ง อันดับสอง สาม สี่ ห้า หก จนกระทั่งสินค้าเราคลอดวางขายนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอใน เอ่อ อี พี ถัดไปนะคะ เกี่ยวกับการวาดรูปชุดหุ่นอันนี้นะคะ ผ้าลินิน คอนเซปต์ลินิน โอเคค่ะ มาดูซ้ำอีกที เห็นไหมคะ เรามาดูกัน แค่ชุดเดียวก็ออกคอลเลกชันได้แล้วนะคะ แต่เราเปลี่ยนแค่สีพีวีหรือเราเปลี่ยนสีมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอถึงเวลาพอภาพมันออกเนี้ย เราจะมี inspiration เยอะแยะไปหมดค่ะ แล้วเดี๋ยวได้ถือ paper เนี่ย ไปที่ร้านผ้าหรือหาแหล่งหาผ้าอะไรพวกนี้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันต่อไปใน อี พี ที่เราวาดรูปนะคะ จริงๆ detail เราเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เห็นแบบนี้เพิ่มได้อีกค่ะ ขอแจ้งอีกนิด พอเราวาดแล้วเราจะมีจินตนาการไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะตัดต่อช่วงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พอรูปแบบออกมาแล้วเราสามารถจะจินตนาการได้เยอะแยะจะตัดตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเกรดตรงนี้ให้ดีไซน์เรามีแบบราคาแพงขึ้นนะคะ จะได้ไม่ออกแบบแบบ เดินไปไหนเราเห็นเราต้องเป็นดีไซน์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ดูมีเสน่ห์ใส่แล้วดูดีบุคลิกดี เลยเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ถัดไปในการวาดรูปนะคะ ออกแบบเสื้อผ้าว่าออกแบบแบบเนี้ยเราจะวาดเป็นกราฟิกเป็น flat design มันจะเป็นยังไง ขอแนะนำเพจนิดนึงนะคะ เพจตัวนี้ Designer Freelance คือรับจ้างสำหรับออกแบบเสื้อผ้าลายผ้าชุดเด็กชุดผู้ใหญ่นะคะ ส่วนเพจอันนี้นะคะ ก็คือเพจเกี่ยวกับสอนโดยตรงเกี่ยวกับออกแบบเสื้อผ้า ถ้าคนไหนอยากจะเรียนหรือสนใจนะคะ ถามรายละเอียด inbox ได้นะคะ มันจะมีวิดีโอให้เรียนตั้งแต่ขั้น basic พื้นฐานเลยนะคะ จนไปถึงขั้นที่มาจะเป็นแบบเนี้ยที่ที่ผู้ผู้สนใจผู้เรียนเห็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ จะได้ถึงระดับนี้ค่ะ แต่อันนี้คือเป็นวิทยาทานนะคะ แชร์ความรู้กันนะคะ วิดีโอที่ทำขึ้นมานี้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ